น้องเตอ่านโจทย์ให้หน่อยค่ะ นี่เลย
Welches Verb passt?
อ่ะแล้วมันแปลว่าอะไรคะ
กริยาไหนตรง
ใช่ verb verb คือกริยานะคะ ปิดคำเฉลยไว้ด้วย
อ้าว
เพราะว่าจะได้มาถามตรงนี้แหละ <laughs> เตรียมตัวมาแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ข้อแรก มาดูคำแปลกันก่อน คำแปลเขาบอกว่าเด็กๆตอบพ่อของพวกเขาว่าใช่เลยเพลงมันดีมากนะคะ แล้วเขาให้พี่พึ่งเนี่ยให้เติมคำที่หายไปคำที่พี่พึ่งขีดเส้นใต้ไว้ว่ามันจะมีตัวไหนมั่งที่หายไป เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ เด็กๆคำว่าเด็กๆอ่ะไม่ใช่คนเดียวใช่ไหมคะ แสดงว่ามันเป็นเด็กหลายคนคำว่าเด็กคนเดียวน้องเตพอรู้ไหม คือคำว่าอะไร
Kind.
แล้วถ้าเด็กหลายคนล่ะ
Die Kinder.
Die Kinder. Kannst du mir das buchstabieren, bitte?
Kinder D E R.
Richtig. เด็กๆ die Kinder นะคะ ใช้ die เพราะว่ามันหลายคนนะคะ ตอบคำว่าตอบเนี่ย มีช้อยให้ด้วยข้างล่างนี้เลยคำว่าตอบภาษาเยอรมันว่าอะไรคะ
Antworten.
Die Kinder antworten ihrem พ่อใช่ไหมคะ ihrem พ่อ พ่อภาษาเยอรมันน้องเตโดนไปเมื่อวันไหนนะเมื่อวานก่อน เออใช่พ่อที่สะกดคำว่าพ่อไว้ให้จ๋าเป็นภาษาอังกฤษ เอาอีกรอบเลยเนี่ย พ่อภาษาเยอรมันมันเขียนว่ายังไง
V A T E R E R.
Ihrem Vater เขาเด็กๆตอบพ่อของเขาว่า Ja, die Musik ist toll. ขาดตัวไหนไปคะ
Die Musik.
มันคือตัวอะไร
Musik ตัว S.
ตัว S ถูกต้อง
S โท
อืม อ่ะน้องเตอ่านเต็มประโยคให้จ๋าอีกหนึ่งรอบ
Die Kinder antworten ihrem Vater: Ja, die Musik ist toll.
อืม แล้วถ้า พ่อคนเนี้ยเขาไม่ได้มีลูกหลายคนถ้าพ่อคนเนี้ยเขามีลูกแค่คนเดียวอะประโยคเนี้ยจะเป็นยังไงคะ
อืม
Die Kind antworten sein Vater: Ja, die Musik ist toll.
Das
อ่า
อืม
น้องเต้บอกว่า ลูกคนเดียวคือ Kind ใช่ไหมคะแล้ว
Seine
Kind มีคำนำหน้า ว่ายังไงคะ
Das Kind.
Das Kind
Ja, das Kind, ja.
Das Kind
Kind.
สุดยอดลายมือ
Seinem
อือฮึ Das Kind แล้วยังไงต่อคะน้องเต้
seinem
Das Kind antwortet seinem Vater.
Antworten คำเนี้ย antworten มันใช้กับหลายๆคนใช่ไหม en อ่ะมันใช้กับหลายๆคนถูกไหม
Ah, an
แล้วอันเนี้ยเป็นเด็กคนเดียว
Antwort.
Antwort.
เราจะตัด n ออกแล้วเปลี่ยน n เป็น t
Chat. Ah.
อืม
Das Kind antwortet seinem Vater ถูกต้อง
Mhm.
อืม
ไม่เคยทำอะไรแล้วตั้งใจขนาดนี้มาก่อนเลยคือทำงานแต่ยังไม่ตั้งใจขนาดนี้มันใช้ <laughs>
Seine <laughs>
มันใช้ความตั้งใจสูงมากนะใช้เมาส์เขียนน่ะ
Sein. <laughs>
Das Kind antwortet seinem Vater. Ja, die Musik ist toll. ใช่ไหม อ่ะ จดเสร็จกันยังคะ <laughs> พี่แนนทันไหมคะ
ทันค่ะทันค่ะ
โอเค เราพูดเรื่องหนึ่งคนกับหลายคนกันอยู่เมื่อกี้ พี่เพิ่งเตรียมนี้มาให้เลย แปลมาให้เรียบร้อยด้วย พ่อหนึ่งคน ภาษาเยอรมัน ว่ายังไงนะน้องเต
Vater.
Der Vater ถูกต้อง แล้วถ้าพ่อหลายคนล่ะ
พ่อหลายคนเหรอ เออ
ถ้าเติม
ไม่รู้
s มาเหมือนภาษาอังกฤษ จับ ตีตุดลาย
เอ่อ Vater
ถ้าหลายๆคำส่วนมากภาษาเยอรมันจะใส่หมวกให้สระ
เอ
อ้าว
มันจะอ่านว่ายังไงอ่ะ
เป็น Väter.
Die Väter ถูกต้องพ่อหลายคน
Die Väter.
มันมีเฉลยเด็กหลายคนมาแล้วมันเป็น die Kinder ใช่ไหม แล้วเราก็ พูดกันไปเรียบร้อยแล้ว die Kinder คือหลายคนถ้าคนเดียวมันเป็น
Das Kind.
Richtig, das Kind ถูกต้อง คำว่าเพลง ที่น้องเตเติมตัวที่ขาดไปเมื่อกี้ยังจำได้อยู่ไหม มันคือ
จำได้ครับ
คำว่า
Die Musik.
Die Musik richtig die Musik เพลง นะคะ เรามาดูคำตอบที่ไม่ได้ใช้ของเราดีกว่าว่ามันแปลว่าอะไรบ้าง
น้องจ๋าค่ะ
ค่ะ
โทษทีนะคะอ่ะอันแรกที่เป็น Die Kinder antworten ihrem Vater อันนี้ก็คือใส่หมวกตรงแอร์ถูกไหมคะเพราะว่ามันพ่อหลายคนของพวกเขาหรือว่าแค่คนเดียวคะ อันนี้คือไม่
เด็กๆหลายคนเนี่ยมีพ่อกี่คนคะ
หลายคนก็น่าihrem ก็คือของเขาก็หนึ่งคน
น่าเขาน่าจะเป็นพี่น้องกันเนาะเขาน่าจะเป็นพี่น้องกันแล้วมีพ่อคนเดียวกัน <laughs> งั้นเราไม่ใส่หมวกแต่ถ้าแบบเป็นเพื่อนกันแล้วมีพ่อคนละคนน่ะ
ใช่อืม โอเค อ่าโอเคโอเค อ่าฮะ ค่ะ
ใส่หมวกนะคะพ่อสองคนพ่อสามคนก็ว่ากันไปนะคะ
อืม อ่าฮะ
เราเติมคำว่า antworten ในประโยคแปลว่าตอบใช่ไหมคะ
อ่า
พี่พึ่งขยันพิมพ์มาอีก2ตัวเราก็เลยจะแปลให้พี่พึ่งหน่อย คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
Passen
แปลได้ว่ายังไงคะ
Passen Pass เหรอฮะ ทาง ผ่าน
น้องเตได้ไหมพี่เมย์ได้ไหม
อ่าผมคิดคำแปลไม่ออกผม
จริงจ้ะก็กำลังจะเข้า Google เลยเมื่อกี้
แล้วก็ Google Trans
เหมือนแบบ พอดีหรือเปล่า
โอเค
ใช่ใช่ Mein Pullover passt mir nicht.
อ่า
Mein Pullover ist zu klein. Oder ich bin zu fett geworden. Passt หมายถึงว่าเมื่อกี้จะบอกว่า เสื้อจ๋าเนี่ย มันจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเล็กเกิน passen ประมาณนี้ค่ะ พอดีไม่พอดีแล้ว glauben ล่ะคะ
B G L A
Glauben แปลว่าอะไรคะ
เชื่อเหรอคะ
ถูกต้องเชื่อ
อันนี้ Google ค่ะ
พี่แนนอย่าโกงพี่แนนอย่าโกง
เชื่อ ไม่ได้เกี่ยว ให้ก็ลงทาง
พี่แนนโกง
Glauben G L U
ตัดออกจากกองมรดกเดี๋ยวนี้
เชื่อ
อ่ะ
ก็คือ believe นะ